ตอนจบ นี่เรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกที่น้ำฝนนั่งมอเตอร์ไซค์ชมวิวของกรุงเทพมหานคร หลังจากที่คุยกันสักพักที่สวนสาธารณะ พิพัฒน์พาเธอขี่มอเตอร์ไซค์ชมวิวและพากลับมาส่งที่บ้าน พรุ่งนี้เป็นวันที่เธอต้องเล่นละครตบตาน้องสาวของพิพัฒน์ หลังจากนั้นเราสองคนก็คงไม่มีเรื่องอะไรที่ต้องมาเจอกันอีก เพียงแค่คิด หัวใจของเธอก็รู้สึกเจ็บแปบ คิดไม่ถึงว่าเธอจะหลงรักผู้ชายที่เพิ่งเจอกันได้ไม่กี่วัน ที่อู่ซ่อมรถชื่อดัง พิพัฒน์กำลังนั่งดูเอกสารด้วยสีหน้าเคร่งเครียด อู่ซ่อมรถของเขาเป็นระดับ First Class ที่คนมาใช้บริการส่วนใหญ่ จะเป็นคนมีเงิน แม้ว่าเขาจะไม่ได้ร่ำรวยและเป็นไฮโซมาจากไหน แต่ผู้ชายอย่างเขาก็สามารถแต่งงาน เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียให้กินอยู่สบายได้ เพียงได้พบเจอหน้าน้ำฝน เขาก็แอบคิดเลยไปไกล ว่าสักวันอาจจะแต่งงานแล้วมีลูกกับเธอ เจ้านายเป็นอะไรมากไหมครับ วันนี้ผมเห็นหน้าไม่สดชื่นเลย ลูกน้องทักเจ้านายพร้อมกับทำหน้าสงสัย อย่างนั้นเหรอ สงสัยเมื่อคืนคงนอนไม่พอมั้ง พิพัฒน์กำลังโกหก ความจริงเขากำลังคิดเรื่องของน้ำฝนอยู่ตลอด ถ้าวันนี้น้องสาวของเขายอมตัดใจจากน้ำฝน ก็แปลว่าเขาทำสำเร็จ ไม่ต้องมีเรื่องอะไรให้เจอกับหญิงสาวอีก เขารู้สึกกระวนกระวายใจ แต่ไม่กล้าแสดงความรู้สึกของตัวเองออกมามากนัก ในตอนเย็นที่บ้านหลังใหญ่ คนรับใช้รีบวิ่งไปเปิดประตูรั้วบ้าน ให้แขกของเจ้านายเดินเข้ามา เมื่อคนรับใช้เห็นผู้หญิงที่เดินลงมาจากรถ ได้แต่อ้าปากค้าง สำรวจตั้งแต่หัวจดเท้ายังไม่วางสายตา นี่คุณพิพัฒน์ซื้อผู้หญิงมากินเหรอ นั่นเป็นสิ่งที่คนรับใช้คิดอยู่ในใจ น้ำฝนเดินเข้ามาในห้องนั่งเล่น พิพัฒน์กับแนน น้องสาวมองผู้หญิงที่เดินเข้ามาตาไม่กระพริบ พิพัฒน์กลืนน้ำลายเฮือกใหญ่ คิดไม่ถึงว่าน้ำฝนจะกล้าแต่งตัวแบบนี้ ชุดเดรสรัดรูปที่เผยให้เห็นสัดส่วนอย่างชัดเจน ชุดด้านหน้า คว้านลึกชวนทำให้คิดไปไกล หากว่าได้อยู่ด้วยกันสองต่อสอง เขาอาจจะอดใจไว้ไม่ไหว สวัสดีค่ะพี่พัฒน์ น้ำฝนไม่ได้ยกมือไหว้สวัสดี แต่เธอกลับเข้าไปกอดแขนของชายหนุ่มเอาไว้แทน นี่น้องแนนใช่ไหมคะ ตัวจริงน่ารักเหมือนกันนะเรา แนนได้แต่แสร้งยิ้มออกมา ท่าทางและกิริยาที่ดูออกว่าเป็นผู้หญิงอย่างว่าทำให้แนนเกิดอาการต่อต้านอย่างเห็นได้ชัด ไม่อยากเชื่อเลยนะคะ ว่าคุณน้ำฝนจะชอบแต่งตัวแบบนี้ โชว์นู่นโชว์นี่จนเห็นไปถึงไหนต่อไหนไปหมด ไม่กลัวคนอื่นคิดว่าทำงานอย่างว่าหรอคะ แนนถามด้วยน้ำเสียงจิกกัด พอได้ยินน้องสาวพูดแบบนั้น พิพัฒน์รู้ได้ทันทีว่าน้องสาวของเขาไม่พอใจเป็นอย่างมาก พี่ไม่กลัวหรอกค่ะ เพราะว่ามันเป็นงานของพี่จริงๆ แต่พี่เบื่อที่จะรับจ็อบแล้ว อยากหาผู้ชายเลี้ยงสักคน และคุณพิพัฒน์เข้ามาพอดี ทั้งหล่อรวยขนาดนี้ ดีต่อใจของพี่มาก พิพัฒน์คิดไม่ถึงว่าน้ำฝนจะเล่นละครได้เก่งขนาดนี้ แนนน้องสาวของเขากำลังโกรธมากจริงๆ พี่พัฒน์แนนขอตัวก่อนนะ แนนทำท่าไม่อยากเสวนาด้วยต่อ รีบเดินหนีขึ้นไปบนชั้นสองของบ้าน หลังจากผู้หญิงคนนี้กลับไป เธอต้องล้างสมองพี่ชาย ให้รีบเลิกและมองหาผู้หญิงคนใหม่ น้ำฝนถอนหายใจออกมา เธอรู้สึกโล่งอก ดูเหมือนว่าน้องสาวของพิพัฒน์จะไม่ชอบเธอจริงๆ นี่คุณเล่นแรงไปหรือเปล่า พิพัฒน์รู้สึกไม่พอใจ เขาไม่อยากให้น้องสาวมองน้ำฝนไม่ดี แต่มันก็ได้ผลไม่ใช่หรอ แบบนี้น้องสาวของคุณคงไม่เชียร์ให้เราคบกันแล้วแหละ น้ำฝน ผมเคยคิดว่ามันเป็นไอเดียที่ดี ที่เราทำให้น้องสาวของเราทั้งสองฝ่าย เลิกเชียร์ให้เราทั้งสองคนคบกัน แต่ตอนนี้ผมเริ่มไม่มั่นใจแล้วแหละ ว่ามันเป็นความคิดที่ดีไหม ดูเหมือนว่าผมหลงรักคุณเข้าให้แล้ว นี่คุณพูดจริงเหรอ น้ำฝนรู้สึกตกใจและดีใจในเวลาเดียวกัน แต่เธอไม่กล้าแสดงอาการออกมามาก ใช่ ผมคิดว่าผมชอบคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เราเจอกัน เพียงแค่ไม่มั่นใจเท่านั้นเอง แล้วคุณล่ะ คิดยังไงกับผม ใบหน้าสวยแสดงอาการเขินอาย เธอเป็นคนเก็บความรู้สึกไม่เก่งเท่าไหร่ ฉันก็ยอมรับเหมือนกันว่าฉันชอบคุณ แต่เราจะทำยังไงกันดี เรื่องมาถึงขั้นนี้แล้ว น้องสาวของฉันก็ไม่อยากให้เจอคุณอีก พิพัฒน์น่าจะบอกความรู้สึกให้เร็วกว่านี้ ไม่อย่างนั้นเธอคงไม่ต้องมานั่งทำร้ายจิตใจน้องสาวของเขา เราสองคนคงต้องหาทางสารภาพความจริง ผมเชื่อว่าน้องสาวของผมและน้องสาวของคุณจะเข้าใจ ฉันก็หวังว่าอย่างนั้นค่ะ น้ำฝนถอนหายใจ สีหน้าของแนนน้องสาวของพิพัฒน์บ่งบอกว่าเกลียดขี้หน้าเธอสุดๆ ทิ้งเรื่องปวดหัวพวกนี้เอาไว้ทีหลังเถอะ ตอนนี้ผมขอจูบคุณได้ไหม น้ำฝนพยักหน้าด้วยความรู้สึกเขินอาย เธอปล่อยตัวและปล่อยอารมณ์ไปตามหัวใจ วินาทีที่เขาจูบ เธอหัวสมองเบลอไปหมด คิดอะไรไม่ออก ความรู้สึกที่เก็บซ่อนเอาไว้ เอ่อล้นออกมา อยากหยุดเวลาไว้ตรงนี้ตลอดไป ขอบคุณนะคะ ที่ทำให้ฉันรู้จักคำว่ารักอีกครั้ง เมื่อก่อนฉันคิดว่าตัวเองเป็นผู้หญิงตายด้าน ไม่มีคำไหนที่เธอจะพูดออกมาได้มากกว่าคำขอบคุณ พิพัฒน์ทำให้เธอรู้สึกรักอีกครั้ง หลังจากที่โดนแฟนเก่าหักหลัง เธอไม่กล้ารักใครอีก ผมเองก็ขอขอบคุณเช่นกัน ผมพาคุณไปส่งที่บ้านดีกว่า ขืนกอดคุณในชุดแบบนี้นานๆ มันจะไม่จบลงแค่จูบ พิพัฒน์ยิ้มเจ้าเล่ห์ ส่วนน้ำฝนเขินอายหน้าแดง ถ้าเขาทำขึ้นมาจริงๆ เธอคงไม่ปฏิเสธ เพราะเธอหลงใหลเขาเกินกว่าจะห้ามใจ ไม่เคยรู้สึกอะไรแบบนี้กับแฟนเก่ามาก่อน หรือว่าเขาจะเป็นพรหมลิขิตของเธอ พี่พัดกลับมาที่บ้านหลังจากที่ส่งน้ำฝนเรียบร้อย เขาเดินอมยิ้มเข้าบ้านอย่างมีความสุข แต่ต้องรีบหุบยิ้มให้ไวเมื่อเห็นน้องสาวนั่งรออยู่ที่ห้องนั่งเล่น พี่พัด แนนรู้สึกผิดหวังจัง ไม่คิดว่าพี่น้ำฝนจะเป็นคนแบบนั้น อย่าพูดถึงคุณน้ำฝนแบบนั้นเลย พี่พัดพยายามทำให้น้องสาวใจเย็นลง ทำไมจะพูดไม่ได้คะ ผู้หญิงคนนั้นมีดีที่ไหน พี่พัดกล้าพาไปพบพ่อแม่หรอ พี่กล้าพาไปพบพ่อแม่ เขายิ้ม อย่าบอกนะว่าพี่พัดตกเป็นทาสของเรื่องอย่างว่า ขอร้องล่ะ พี่ช่วยตาสว่างเสียที เดี๋ยวแนนจะแนะนำพี่สาวของเพื่อนให้รู้จัก พอได้แล้วนะแนน เรื่องแบบนี้ให้พี่ตัดสินใจเองดีกว่าไหม เดี๋ยวพี่จะพาแนนไปพบคุณน้ำฝนอีกครั้ง จะได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงกันมากขึ้น พี่พัดพูดกับน้องสาวด้วยน้ำเสียงหงุดหงิด ก่อนจะเดินหนีไปบนห้องนอน เขาไม่ต้องการให้น้องสาวมายุ่งเรื่องคู่ครองอีก แนนมองตามพี่ชายไปอย่างหงุดหงิด พี่ชายของเธอจะไปรู้เรื่องอะไร ท่าทางจะหลงผู้หญิงคนนั้นจนอาการหนัก เธอต้องรีบจัดการ ในวันต่อมา น้ำฝนตัดสินใจเรียกน้องสาวทั้งสองคน มาคุยกันต่อหน้า หลินและบัวทำหน้าไม่เชื่อในสิ่งที่พี่สาวของตัวเองเล่า จริงเหรอ สรุปว่าเขาเป็นเจ้าของอู่ซ่อมรถชื่อดังคนนั้นจริงๆเหรอ บัวทำหน้าไม่อยากเชื่อ เอาอย่างนี้ไหม พวกเราไปที่อู่ซ่อมรถของคุณพิพัฒน์กัน จะได้เห็นกับตาว่าเขาเป็นเจ้าของที่นั่นจริงหรือเปล่า พวกเราถึงจะเชื่อ หลินเสนอความคิดเห็น ก็ได้ เราไปที่นั่นกัน น้ำฝนรับคำท้าของน้องสาวทั้งสองคน เธอได้ส่งข้อความไปบอกพิพัฒน์แล้วว่าน้องสาวทั้งสองคนจะเข้าไป หลินและบัวแอบยิ้มให้กัน หากว่าพิพัฒน์เป็นเจ้าของอู่รถชื่อดังจริง พี่สาวของเธอก็เป็นคุณนาย เพราะอู่ซ่อมรถชื่อดังไม่ได้มีอยู่แค่สาขาเดียวในกรุงเทพ แต่มีสาขาอยู่ทั่วประเทศไทยเลยต่างหาก ที่อู่ซ่อมรถระดับหรูหราไฮโซ เลขาที่ยืนรออยู่ได้พาผู้หญิงทั้งสามคน มาพบท่านประธานที่ห้องทำงาน พอได้เห็นสภาพแวดล้อมในการทำงานของพิพัฒน์ ทำให้หลินกับบัวเชื่ออย่างสนิทใจแล้วว่า พี่พัฒน์เป็นเจ้าของที่นี่จริงๆ เชื่อหรือยัง ว่าพี่กับคุณพัฒน์แต่งเรื่องขึ้นมาหลอกพวกเธอ น้ำฝนหันไปถามน้องสาวทั้งสองคน แป๊บหนึ่งนะพี่ฝน พวกเราขอพิสูจน์บางอย่างแป๊บหนึ่ง บัวหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา ไอเดียนี้เธอเพิ่งคิดออก เธอไปที่ Google และพิมพ์ชื่อของผู้ก่อตั้งอู่ซ่อมรถชื่อดัง เพียงไม่นานหน้าของพิพัฒน์ก็ปรากฏขึ้นมา ไม่ผิดตัวอย่างแน่นอน ผู้ชายคนนี้คือเจ้าของตัวจริงเสียงจริง พวกเราเชื่อแล้วค่ะ หลินตอบ หลังจากที่ได้ดูรูปถ่ายในเว็บไซต์จากมือถือของน้องสาวคนเล็ก ผมต้องขอโทษพวกคุณด้วยนะครับ ที่หลอกพวกคุณ ตอนนี้ผมชอบพี่สาวของพวกคุณจริงๆ พี่พัฒน์พูดออกมาจากใจจริง น้องสาวทั้งสองคนของน้ำฝนไม่ต่างจากกามเทพที่ทำให้เขาและเธอได้มาพบกัน ไม่เป็นอะไรหรอกค่ะ ขอเพียงคุณรัก และดูแลพี่สาวของพวกเรา แค่นั้นก็พอแล้วค่ะ ขอโทษนะคะที่เข้ามาขัดจังหวะ ท่านประธานมีผู้หญิงมาขอพบค่ะ ชื่อว่าคุณฟ้า เลขาของพิพัฒน์เข้ามารายงาน ใครผมไม่รู้จัก เห็นบอกว่าจะมาขอบคุณเรื่องดอกไม้ที่ท่านประธานส่งไปให้ แล้วบอกอีกว่าเป็นพี่สาวของเพื่อนน้องสาวของท่านประธานค่ะ พอได้ฟังเลขาพูด พี่พัดเอามือขึ้นกุมขมับ น้องสาวของเขาเล่นไม่เลิกจริงๆ อย่าเข้าใจผมผิดนะครับน้ำฝน ต้องเป็นฝีมือของแนนแน่ๆ ผมขอตัวไปเคลียร์เรื่องนั้นก่อนละกัน ก็ได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นพวกเราขอตัวกลับก่อน น้ำฝนฝืนยิ้ม ถึงแม้จะเป็นฝีมือของน้องสาวพิพัฒน์ แต่เรื่องนี้ก็กระตุกความรู้สึก ในอดีตไม่น้อย เพราะเธอเคยถูกผู้ชายที่รักและไว้ใจหักหลัง เมื่อกลับมาถึงบ้าน น้องสาวทั้งสองคนเห็นอาการซึมของน้ำฝนยังเห็นได้ชัด พวกเธอพอดูออกว่าพี่สาวกำลังกังวล เพราะกลัวจะเป็นเหมือนในอดีต พี่พัฒน์เป็นผู้ชายที่เพรียบพร้อมมากกว่าแฟนเก่าของพี่สาว พี่ฝนคงยังไม่พร้อมที่จะต้องไปสู้รบปรบมือกับผู้หญิงคนอื่นอย่างแน่นอน พี่ฝนโอเคไหม โอเคสิ พี่ไม่เป็นอะไรหรอก พวกเธอทั้งสองคนรีบกลับบ้านไปเถอะ ป่านนี้ลูกกับสามีชะเง้อคอคอยแล้วมั้ง น้ำฝนทำเป็นพูดตลก ก็ได้ งั้นพวกเราขอตัวกลับก่อนนะ หลังจากที่น้องสาวทั้งสองคนกลับไป น้ำฝนรีบหยิบอุปกรณ์ทำความสะอาดบ้านออกมาจากตู้เก็บของ นิสัยของเธอเวลามีเรื่องเครียด เธอจะทำความสะอาดบ้านทั้งหลัง และเรื่องของพิพัฒน์กำลังทำให้เธอรู้สึกกังวลและเครียดมาก หลังจากออกจากบ้านพี่สาวได้สักพัก บัวส่งข้อความไปหาพิพัฒน์และเริ่มเล่าเรื่องของพี่สาวให้พิพัฒน์ฟัง และขอให้เขามายืนยันความบริสุทธิ์ใจ พิพัฒน์ได้เห็นข้อความของบัว เขารีบเคลียร์งานทุกอย่างให้เสร็จ และตรงไปที่บ้านของน้ำฝนทันที น้ำฝนรู้สึกตกใจเมื่อเห็นรถของพิพัฒน์ขับมาจอดหน้าบ้าน สภาพของเธอไม่พร้อมให้เขาเห็นจริงๆ ผมเผ้ายุ่งเหยิง ใบหน้าไร้เครื่องสำอาง และเหน็ดเหนื่อยจากการทำความสะอาดบ้านทั้งหลัง พิพัฒน์มองผู้หญิงที่กำลังถือไม้กวาด เขายิ้มอย่างเอ็นดู แม้น้ำฝนจะไม่แต่งหน้าและแต่งตัว ยังดูสวยสำหรับเขาเสมอ คุณมาที่นี่ทำไมคะ ผมคิดถึง มาหาไม่ได้หรอ คำว่าคิดถึงทำให้น้ำฝนหน้าแดง พี่พัฒน์เป็นคนชอบพูดอะไรตรงๆ ผมแค่อยากมายืนยันให้คุณฟังว่า ผมกับแฟนเก่าของคุณไม่เหมือนกัน ถ้าผมรักใครแล้ว ผมจะไม่มีวันนอกใจ ไม่มีวันจับปลาสองมือ ผมกับเขาไม่เหมือนกัน ฉันรู้ค่ะ ทุกอย่างมันเป็นที่ฉันเอง พอได้เห็นผู้หญิงคนนั้น ความรู้สึกแย่ๆก็ผุดขึ้นมา แต่ฉันแยกแยะได้ค่ะ ขอบคุณมากนะ ที่คุณพูดแบบนี้ คำพูดของพิพัฒน์ทำให้เธอสบายใจมากขึ้น น้ำฝน ในชีวิตของผมที่ผ่านมา ผมทุ่มเทกับงานมาก เพราะผมอยากประสบความสำเร็จ ผมเคยมีแฟน แต่ไม่เคยคิดแต่งงานกับใคร จนกระทั่งมาเจอคุณ คุณทำให้ผมคิดเรื่องแต่งงาน และอยากอยู่กับคุณไปตลอด น้ำฝนรับรู้ได้ว่าคำพูดของพิพัฒน์นั้นออกมาจากใจจริง เธออยากจะร้องไห้ออกมาเพราะดีใจเหลือเกิน ที่ได้เจอผู้ชายอย่างพิพัฒน์ เขาทำให้เธอเชื่อคำว่าพรหมลิขิต เพราะความรักที่เธอมีให้กับเขา มันมากกว่าคนที่เธอคบมาเป็น10 ปีเสียอีก แน่ใจแล้วหรอคะว่าอยากอยู่กับฉัน แน่ใจสิ ผมรักคุณนะน้ำฝน แต่งงานกับผมนะ คำขอแต่งงานสายฟ้าแลบ หากใครได้ยินคงคิดว่าเธอท้อง และหลายคนอาจจะคิดเป็นเรื่องตลกด้วยซ้ำที่เธอถูกผู้ชาย ที่เพิ่งเจอกันไม่ถึงเดือนขอแต่งงาน แต่สำหรับเธอนั้น ความรักไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนวันและเวลา แต่ขึ้นอยู่กับความรู้สึกที่อยู่ในใจต่างหาก ฉันจะแต่งงานกับคุณ ก็ต่อเมื่อเราอยู่รอดกันจนถึง3 ปีค่ะ พิพัฒน์ยิ้มให้กับคำตอบ ขอเพียงได้อยู่กับน้ำฝน เขายอมทุกอย่าง จะให้รอเป็น10 ปีเขายังรอได้ ความรักของเขากับเธอ กำลังจะเริ่มต้นนับจากนี้ พรหมลิขิต บันดาลให้เขากับเธอมาพบเจอกัน 3 ปีผ่านไป งานแต่งงานถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่าย ท่ามกลางความยินดีของญาติทั้งสองฝ่าย เรื่องเข้าใจผิดทั้งหมดถูกแก้ไข ในงานแต่งน้ำฝนกับพิพัฒน์ไม่ลืมที่จะเอ่ยถึงกามเทพ น้องสาวของเขากับเธอ ที่ทำให้เธอกับเขาได้มาพบกัน 3 ปีที่ผ่านมา น้ำฝนกับเขาได้พิสูจน์มามากพอแล้วว่ารักกันขนาดไหน และเขากับเธอจะรักกันตลอดไป จบบริบูรณ์